ไฟ LED Canopy Light งานดีคุณภาพ ชิป Philips การันตี ส่งออกปั๊มน้ำมันมาเลเซีย ครับร้าน LED Master ของเรานะครับ วันนี้ก็จะ มานำเสนอนะครับ เจ้าตัวไฟ Canopy Light นะครับ หรือไฟปั๊มน้ำมันของเรานะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานดีงานคุณภาพเลยนะครับ ใช้ชิปเซ็ตของ Philips นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชิปเซ็ต3แถวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชิปอย่างดีเลยนะครับ ชิปเดียวกันกับ Philips เลยเป็นชิป Philips แท้เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี 3 แถวนะครับ มี 3 แถวก็คือ เม็ดไฟ 3 แถว แล้วก็จะมี heat sink อยู่ด้านหลังนะครับ heat sink จะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวระบายความร้อนนะครับ สามารถระบายความร้อนได้นะครับ ทนทานนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานยาวนานนะครับ 50,000 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และก็ตัวบอดี้นะครับ ตัวบอดี้ก็จะ เป็นบอดี้อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะพ่นสีขาวเอาไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องให้ขันน็อตนะครับ2ช่องตัวนี้นะครับ การติดตั้งก็คือจะเป็นการติดตั้งแบบฝังฝ้านะครับ เป็นการติดตั้งแบบฝังฝ้าก็คือเจาะฝ้าเข้าไปนะครับ เราดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับเนี่ยครับช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ขนาดสายไฟนะครับ ก็เป็นสายไฟขนาดใหญ่นะครับ ยื่นออกมาประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟ 2 เส้นนะครับ สายไฟ 2 เส้นก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะมีสายกาวนะครับ สายกาวก็คือสายสีเขียวเหลืองนี้นะครับ เราก็ต่อกาวได้เลยนะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับอยู่ที่ 65 ถึง 300 โวลต์นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับ อันนี้ แรงดันไฟฟ้าก็คือเลนส์จะสูงมากเลยนะครับ ด้วยบอดี้งานคุณภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะมีทั้งหมดนะครับ ขนาด 100 วัตต์ 120 วัตต์ และก็ 150 วัตต์นะครับ จะมีเป็นแสงสีขาวนะครับ แสงสีขาวนี้นะครับ ก็จะขายดีที่สุดเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นสีขาวนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่เป็นชิป Philips นะครับ ก็จะให้ค่าความสว่างที่สูงมากนะครับ ถึง 120 ลูเมนต่อวัตต์นะครับ และก็มุมกระจายแสงนะครับ มุมกระจายแสงนะครับ อยู่ที่ 90 องศานะครับ 90 องศานะครับ ตัวนี้นะครับครับเจ้าไฟ Canopy Light นี้นะครับ ใช้งานที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ หน้าที่หลักของเขานะครับ ก็จะใช้กับปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สนะครับ ก็แบรนด์หลักๆ แบรนด์ใหญ่ๆนะครับ ก็นิยมเลือกใช้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเอาไปติดตั้งที่โกดังนะครับ โกดังหรือ โรงงานนะครับ ก็สามารถ adapt ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้วยมุมกระจายแสงนะครับที่กว้างนะครับ แล้วก็การส่องสว่างก็จะส่องจากด้านบนลงด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเหมาะมากนะครับ ในการใช้กับโกดังด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นงานคุณภาพเลยนะครับ โดยชิปเซ็ต LED นะครับ เป็นชิปของ Philips นะครับ เรามีการันตี 1 ปีนะครับ ก็คือเราส่งออกให้ลูกค้าที่มาเลเซีย และก็ลูกค้าภายในประเทศนะครับ การันตีมาแล้วนะครับ ก็คือใช้งานได้ทนทานนะครับ อายุการใช้งานมากกว่า 50,000 ชั่วโมงแน่นอนครับ และก็ถ้าระหว่างใช้งานนะครับ ถ้ามีปัญหาไฟไม่ติดไฟดับนะครับ เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ซึ่ง เราการันตีคุณภาพนะครับว่า ใช้ดีใช้ทนนะครับ ให้ความสว่างสูงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับไฟ LED นะครับไฟ Canopy Light นะครับหรือไฟปั๊มน้ำมันนี้นะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าชม และก็เลือกซื้อสินค้าที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ รับปรึกษานะครับ ปรึกษาฟรีนะครับ โดยเจ้าของร้านนะครับ